มัน
ทุกคน
อย่าทำมัน
ไปก็จะแสบโอ้ยโอ้ย
พร้อมยัง
หนึ่งสอง เจ็บแล้ว ทำไม น้ำมะพร้าวราดหน้า
เฮ้ยพี่เอฟก็โดดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว
ได้อยู่จังเอือ
ไหนไหนไหน พี่ทำลายที่32อย่ามาทำ
วิธีทำลายที่หนึ่ง ต้นตีนบาทา
พร้อมยัง
ไม่พอ
พร้อมยัง
ได้ยิน GPS
อยู่ที่พี่ก็ต้องโดนก่อน คือทำอย่างนี้
ไอ้กลัวตึก
เดี๋ยวเจอดูเลย
เจอลูกน้องหักหลังน่ะ
มาจากสูงมีแม่ อันนี้กระโมงไหนกันเต้ ดีนะไม่โดนไข่ แล้วรีบลงไปสาเล่นกันทุกคนเลย
โอ้โหตอนนี้เอฟหน้าสูงกำลังวิ่งไป
โอ้ย
กำลังว่ายน้ำไป ยังสะใจ
มาอย่างนี้เราก็มาเล่นอุลตร้าแมนกันนะ
อุลตร้าแมนปล่อยลำแก้ไหน้องใหม่ แต่ทำยังไงน้องใหม่ลงไม่ทัน
เดี๋ยวหยุดก่อน
ก็มีจริงจังนี่ดาจริงจังมาจับตัวไป จับตัวไป จับตัวไป จับตัวไปน้องใหม่สายเอฟสายเอฟสายเอฟ
มันจะมีอารมณ์ใส่เอลอีก ใส่เอลเจอกำปั้นก่อนไหมมา จะมาเด็ก จะมีหัวสับเตียงอีกแล้ว Double KO Double KO
ไก่ซื้อไม้ไก่
Double KO
ส่งขาไก่ไปชิงโชคชิงเชือกรอบโลกขบวนขาไก่
ว้าว
ไม่เพี้ยนมา
ไหนไหน
ใจละมันหลอก
สิโก้
ยังไง
เดี๋ยวแปลงร่างไอ้ตาถล่ม
อุลตร้าแมน
ไอ้ตากำลังจะไป
ชีตา จะทำยังไงชีตาหลบไม่ทัน แต่อยู่ดีๆก็มี
เมบิอู จ้า
แต่อยู่ดีๆก็มีตูไทยลักพาตัวไป
กูนะ
จับตัวไป จับตัวไป ชีต้าสายเอลสายเอลสายเอล
แม่อุลตร้าแมนตันไอ้อุลตร้าแมนตัน
อุลตร้าแมนเอ้ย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  เอ้ยยังไม่เอาเด็กมาให้ตัวไหนเลย
ไม่เป็นไรมีอยู่
อะไรนะ
ก็จะนั่งอย่ามารับครัวอุ้ยนั่งไปนั่ง
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยมูเซอร์อย่าสัตว์นะ
น้องใหม่เราไม่ทัน แต่อยู่ดีๆก็มีชีตา วิชาเอจัง โอ้ยและไอชีตา ตัวไป
น้องอะไรนะ น้องใหม่ น้องใหม่ น้องที่โดนระยำโดนระยำ
ไม่มันเป็นแบบเพลงเราลูกเสือไง
โดนส้นตีนไหม
ลูกเสือใหม่
อูนตัน
ต้าเราครับเขาจะกำลังทำวิธีแบบแข่งเกียรติหมอ ไหนเดี๋ยวเขาขึ้นไปม.1เจอกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกพี่โอใช่ไหมเขาก็สู้เลยโอ้ต่อ
เป็นสัตว์ประหลาดที่อ่อนแอมาก
ไหนไหนไหน ไหน
อะไร
ทักทายผู้ชม
แต่
ตาทักทายผู้ชมดิ
เดี๋ยว ตอนแรกอุลตร้าแมนโดนทำร้ายอย่างรุนแรง
ชิต้าทักทายผู้ชม
อุลตร้าแมนโดนทำร้ายพลังใจหมดติ้งนองนิ่งนองนิ่ง
นู่นนู่นนู่น
มูเซอร์มูเซอร์
เออเสียงแข็ง
ทักทายผู้ชมดิ
เฮ้ยอุลตร้าแมนมานั่งตรงนี้
แสงพี่ก็เริ่มออกแสงพี่ก็เริ่มกลายเป็นค่าสุดยอดแล้ว แล้วด้านหลังแล้วตอนแรกพี่อยู่ใต้น้ำใช่ไหมล่ะพี่พอพี่จมใต้น้ำแล้วแสงออกมา
เฮ้ยสีเขียว
ตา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 กับไหนอ่ะ
โกโก
อะไรนะ
ทักทายผู้ชมดิ
สวัสดีครับผมกูร้องนะครับวันนี้ผมจะมา
นาเกะ เกะอาเกะโตคุโน
โอ้ยเกงจะยางมันจะคม
เกะ
โอ้ยเจ๊คุณไหนได้ยินเมื่อกี้วะ
โนโมโน โกโก โนกานิกานะโกกานะ นาอีพอกันเก ผมขอโทษ
ยึดตัวยึดตัวเร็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 ว
จะรู้แล้วอีกแป๊บเดียว
โอกาสนี้แหละ
ดูได้ดูได้
เร็วเข้า
ดูได้ไง พี่อดุล
เฮ้ยเฮ้ยคนอยู่ตั้งเยอะเลย เฮ้ยจริง เฮ้ยรีบเฮ้ยเร็ว เฮ้ยเร็ว เร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนไหนเบาๆหน่อย ชีต้า เฮ้ยอย่าถอดอย่าถอด
ไม่เลิกเล่นปกติตาแล้วนะ
เฮ้ยเงียบๆหน่อย
ไม่กล้าออกไปไหนเลยเดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวไหนตัวไหนอย่าพูด
ให้มันไปให้มันไป ให้มันไป
โอ้จะเอา โชว์ผู้ชมนี่คือกางเกงในของชีต้า
เกงว่ายน้ำ
กางเกงว่ายน้ำของชีต้า เขาดังร้านอยู่ข้างนอกด้วย ก็โชว์ผู้ชมเลยเขาดังร้านเราเคย
ขี้ไหลแล้ว
มันไหลแล้ว
ทางนั้นเนาะ ทางนั้นพี่ปล่อยให้มันตีกันไปก่อน
อาเสื้อตีแม่ลืมมีชู้
ผมขอ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วไหนไหนพอหน่อย
หนึ่งชิ้นครับ หนึ่งตัวครับ
อ้าวคุณไม่ให้ครับ
ผมให้สองตัวเลยครับ
ตาใส่ได้ยัง
งั้นกูให้มึงตัวหนึ่ง ปลาหวานมีค่ะ
กลับเลยก็ได้ครับ
ปลาเขาปิดกันหมดแล้ว
โอเค ไหน อ้าว
สวัสดีครับขอจบรายการ
เฮ้ยไม่ใช่จบรายการจบช่วงแรกครับ
สวัสดีครับผมขอจบช่วงแรกในรายการไนท์มูเซอร์ชีต้า
พาลุย
ไนท์ชีต้ามูเซอร์พาลุย
นะครับ
สระน้ำ
แต่วันนี้เด็กชีต้าได้ถูก
นะครับช่วงแรก
ใครก็ไม่รู้นะครับถอดกางเกงไป
นะครับ
ถอดกางเกงว่ายน้ำไปนะครับ
ขอลาช่วงแรกไปนะครับ
หมออีหมี
เฮ้ย